บางคนเงียบจนดูเหมือนไม่สนใจอะไรเลย นั่งอยู่ตรงมุมห้องไม่พูดไม่แสดงออก แต่ในใจกลับกำลังไหลวนด้วยความคิดนับพัน เขาอาจไม่พูดอะไร แต่เขาสังเกตทุกอย่าง ทุกถ้อยคำทุกอารมณ์ทุกความเคลื่อนไหว คนแบบนี้ไม่ใช่ เพราะเขาไม่รู้จะพูดอะไร แต่เขารู้ดีว่าอะไรควรพูดอะไรควรปล่อยผ่าน เขาเลือกเงียบ ไม่ใช่เพราะไม่กล้า แต่เพราะเขาเห็นลึกเกินกว่าที่คำพูดจะอธิบาย ในที่ประชุมเขาอาจเป็นคนสุดท้ายที่พูด แต่ทุกประโยคกลับทำให้ทั้งห้องเงียบ เพราะสิ่งที่เขาพูดไม่ใช่แค่คำ แต่มันคือบทสรุปจากการฟังอย่างลึกซึ้ง บางคนเงียบเพราะกลัว แต่บางคนเงียบเพราะเขาแข็งแกร่ง เขารู้ว่าเสียงที่ดังที่สุดมักไม่ใช่เสียงที่มีอิทธิพลที่สุด เขาไม่ได้พยายามให้ใครเข้าใจ เพราะเขาเข้าใจตัวเองดีพอแล้ว เขาไม่โต้เถียงเพื่อเอาชนะ เพราะเขารู้ว่าใครที่ต้องชนะทุกครั้ง คือคนที่กลัวจะพ่ายแพ้จากข้างใน บางทีเขาก็ถูกเข้าใจผิดว่าเย็นชา ว่าเฉยเมยไม่ใส่ใจ แต่หากคุณมองให้ลึกกว่าคำพูด คุณจะรู้ว่าเขารับรู้ทุกความรู้สึก เพียงแค่เขาไม่เลือกแสดงมันออกมาให้เปลืองแรง เขาไม่ได้เงียบเพราะไม่รู้สึก แต่เพราะเขารู้ว่า ความรู้สึกบางอย่าง มันลึกเกินกว่าคำพูดธรรมดาจะถ่ายทอด เมื่อเจอปัญหา เขาไม่ตื่นตระหนกไม่รีบโวยวาย เขานิ่งแล้วใช้ความคิดเจาะไปยังแก่น ไม่ใช่เพื่อหาว่าใครผิด แต่เพื่อเข้าใจว่าทำไมมันถึงเกิดขึ้น คนแบบนี้ไม่จำเป็นต้องยืนอยู่หน้าเวที เขาเลือกยืนอยู่หลังม่านแล้วคุมแสงทั้งห้องให้สว่าง เขาไม่ต้องมีคนชื่นชมทุกนาที เพราะสิ่งที่เขาต้องการไม่ใช่เสียงปรบมือ แต่คือความชัดเจนของตนเองในใจ เขาไม่ใช่คนพูดมาก แต่เมื่อพูดทุกคำมีน้ำหนัก และนั่นคือเหตุผลที่บางคนฟังเขาแล้วลืมไม่ลง เงียบของเขาไม่ใช่การหลบหนี แต่คือการเติบโต เงียบของเขาไม่ใช่ความเฉยเมย แต่คือการรับรู้ทุกอย่างโดยไม่ต้องประกาศ เขาอาจไม่ใช่คนที่โลกจดจำทันที แต่เขาคือคนที่โลกจะเข้าใจช้าๆ เมื่อวันเวลาผ่านไป และนั่นอาจเป็นเสน่ห์ที่ไม่มีใครคาดคิด บางคนใช้คำพูดเพื่อสร้างภาพ แต่เขาใช้ความเงียบเพื่อเปิดเผยความจริง ในขณะที่หลายคนแข่งขันกันพูดให้ได้มากที่สุด เขากลับเลือกที่จะฟังให้ได้ลึกที่สุด เพราะเขารู้ว่า ความเข้าใจไม่ใช่เรื่องของเสียง แต่มันคือการรับรู้ที่อยู่ในระดับที่เงียบกว่า เงียบแบบที่ไม่ต้องเอ่ยคำใด แต่ก็สามารถรู้ได้ว่าใครจริงใจใครเสแสร้ง เงียบแบบที่ไม่ต้องแสดงท่าที แต่ก็สามารถรู้สึกถึงพลังของคนข้างหน้า เขาไม่ต้องมีคำขวัญประจำตัว ไม่ต้องมีคำคมติดกำแพง แต่ทุกการกระทำของเขา คือปรัชญาที่คนอื่นเงียบลงเพื่อมองตาม แม้คนทั้งโลกจะมองว่าเขาเฉยชา แต่มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่รู้ว่า ภายใต้ความเงียบนั้น มีความรักความห่วงใยและความเข้าใจซ่อนอยู่ เขาไม่อวดว่าเหนื่อย แม้ร่างกายจะล้า เขาไม่พูดว่าเสียใจ แม้ใจจะบอบบาง เพราะเขารู้ว่าความรู้สึกบางอย่าง เมื่อพูดออกมาแล้วมันจะเบาลงสำหรับเขา แต่มันอาจกลายเป็นภาระให้คนอื่นแบกรับ เขาจึงเลือกแบกมันไว้ด้วยตัวเอง เขาไม่ได้ต้องการให้ใครรับฟัง แค่ต้องการพื้นที่เล็กๆ ที่เขาจะได้เข้าใจตัวเอง ในวันที่คนส่วนมากหันหาผู้คนเพื่อเยียวยา เขาหันเข้าหาความเงียบ และนั่นคือที่ที่เขากลับรู้สึกปลอดภัยที่สุด เพราะในความเงียบนั้น ไม่มีคำตัดสิน ไม่มีความคาดหวัง มีแค่ตัวเขากับความจริงแท้ในใจ เงียบไม่ใช่การปิดกั้น แต่คือการเปิดโอกาสให้ความคิดงอกงาม และเมื่อเวลามาถึง เขาจะพูดเพียงคำเดียว แต่ทำให้โลกหยุดฟัง เขาอาจจะไม่ใช่คนที่เดินเข้าหาใครก่อน แต่เขาคือคนที่ใครบางคนจะนึกถึง ในวันที่ทุกอย่างในชีวิตเงียบลง เพราะเขาเข้าใจความเงียบของผู้อื่น ด้วยความเงียบของตนเอง หลายครั้งที่เขาไม่ตอบโต้ ไม่ใช่เพราะไม่รู้สึก แต่เพราะเขาเลือกจะไม่สาดน้ำมันใส่กองไฟ เขายอมปล่อยผ่าน แม้รู้ว่าตัวเองถูกตำหนิผิด เขายอมเงียบ แม้ใจอยากอธิบายทุกเหตุผล ไม่ใช่เพราะเขายอมแพ้ แต่เพราะเขารู้ว่า ไม่ใช่ทุกสนามที่ควรเสียพลังไปสู้ เขารู้ว่า คนบางคนฟังเพื่อรอเถียงไม่ใช่เพื่อเข้าใจ และเขาไม่อยากเสียเวลาในบทสนทนาแบบนั้น เขาเลือกที่จะอยู่กับความสงบ มากกว่าชนะในความวุ่นวาย คนเงียบแบบเขา ไม่ใช่ไม่มีอะไรจะพูด แต่เขาเลือกพูดเฉพาะตอนที่คำพูดนั้น มีค่ามากกว่าความเงียบ เขารู้ว่าเวลาของทุกคนมีจำกัด และเขาจะไม่ใช้มันเปลือง ไปกับคำพูดที่ไม่เปลี่ยนแปลงอะไร เขาอาจจะไม่เข้าร่วมวงสนทนาทุกวง ไม่หัวเราะเสียงดังในทุกมุกตลก แต่เขาคือคนที่นั่งฟังเงียบๆ และเก็บทุกคำพูดไว้ไตร่ตรอง เขาอาจไม่แสดงความรู้สึกในแบบที่คนทั่วไปคุ้นเคย แต่หากคุณได้รู้จักเขาในระดับลึกพอ คุณจะพบว่าเขาอ่อนโยน และซื่อตรงกับความรู้สึกมากกว่าที่เห็น ความเงียบของเขาอาจทำให้ใครหลายคนรู้สึกแปลกแยก แต่สำหรับเขาแล้ว ความเงียบคือความจริงใจ เพราะมันคือช่วงเวลาที่เขาไม่ต้องสวมบทบาท ไม่ต้องเล่นตามบทใคร และได้เป็นตัวเองอย่างแท้จริง เขาไม่กลัวความเงียบ ในทางกลับกัน เขากลับรู้สึกว่าในความเงียบมีบางอย่างที่เสียงดังที่สุด เสียงของหัวใจตัวเอง เสียงของสัญชาตญาณ เสียงของสิ่งที่หลายคนมองข้าม เพียงเพราะพวกเขาใช้ชีวิตในความวุ่นวายมากเกินไป เขารู้ว่าเสียงรอบตัว อาจทำให้คนไขว้เข แต่ความเงียบกลับทำให้เขามองเห็นชัดขึ้น เห็นเจตนาที่แท้จริงของคน เห็นความเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์ แม้จะเป็นเพียงความเคลื่อนไหวเล็กๆ เขาคือนักสังเกตที่ไม่ต้องใช้คำพูด และบางครั้ง เขาก็อ่านใจคนได้โดยไม่ต้องฟังแม้แต่คำเดียว เขาเข้าใจว่า คนบางคนพูดเพื่อให้ตัวเองรู้สึกมีตัวตน แต่เขาเลือกเงียบเพื่อไม่ลืมตัวเอง เพราะเขารู้ว่า การรู้จักตนเองไม่ใช่สิ่งที่ได้มาจากเสียงรอบข้าง แต่มาจากการฟังเสียงข้างในอย่างแท้จริง เขาอาจไม่ได้เป็นคนที่สังคมยกย่องในทันที แต่เขาคือคนที่มักถูกถามความคิดเห็น เมื่อคนอื่นเริ่มหลงทาง เพราะแม้เขาจะไม่พูดมาก แต่ทุกครั้งที่เขาพูด คำพูดนั้นจะพาให้ทุกคนหยุดคิด คนแบบเขาอาจไม่ทำให้คุณหัวเราะเสียงดังในงานเลี้ยง แต่เขาคือคนที่คุณจะนึกถึง ในวันที่คุณสับสนและต้องการคำแนะนำที่นิ่งและลึก เขาไม่ต้องเป็นที่สนใจของทุกคน แค่มีบางคนที่เข้าใจในความเงียบของเขา นั่นก็เพียงพอแล้ว ในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงเรียกร้อง เต็มไปด้วยการแสดงออกที่พยายามดึงความสนใจ เขากลับเป็นคนที่เดินสวนทาง ไม่ใช่เพราะเขาไม่ต้องการการยอมรับ แต่เพราะเขาเลือกที่จะไม่แลกความสงบในใจ กับเสียงชื่นชมจากภายนอก เขารู้ว่าเสียงของคนส่วนมาก ไม่ได้แปลว่าเป็นเสียงที่ถูกต้องเสมอไป บางครั้งมันคือเสียงของความกลัว เสียงของความอยากเด่น เสียงของความไม่มั่นคงที่แฝงตัวมาในรูปของความมั่นใจ และเขาเงียบ ไม่ใช่เพื่อประท้วง แต่เพื่อรักษาความจริงแท้บางอย่างในใจให้ไม่หล่นหาย เขาเคยพูดมาก จนได้รู้ว่า ไม่ใช่ทุกคนที่อยากฟัง เขาเคยเปิดใจมาก จนได้รู้ว่า ไม่ใช่ทุกคนที่เข้าใจ เขาจึงกลับมาอยู่กับความเงียบ ที่ไม่มีใครเข้าใจเขาได้ทั้งหมด แต่มันทำให้เขาไม่ต้องอธิบายตัวเองให้เหนื่อยเปล่า ในความเงียบนั้นเขาเรียนรู้สิ่งที่สำคัญ ไม่ใช่แค่การเข้าใจคนอื่น แต่คือการเข้าใจว่าตัวเองต้องการอะไรจริงๆ เขาไม่จำเป็นต้องรีบตัดสินใคร เพราะเขารู้ดีว่า ทุกคนต่างมีเบื้องหลังที่ไม่มีใครเห็น เขาจึงฟัง ฟังอย่างเปิดใจ แม้จะไม่ได้เห็นด้วย เขาไม่รีบเร่งตัดบท เพียงเพราะความคิดของอีกคนต่างจากเขา ในยุคที่ความเห็นต่างถูกตีตรา เขากลับเลือกจะรับฟัง แม้เขาจะไม่เอามันไปใช้ก็ตาม เพราะสำหรับเขา ความเงียบไม่ใช่แค่การไม่พูด แต่คือการให้พื้นที่กับผู้อื่น ในการเป็นในสิ่งที่เขาเป็น และตัวเขาเองก็ได้รับสิทธิ์แบบนั้นเช่นกัน เขาไม่ได้เดินตามใคร และไม่เรียกร้องให้ใครเดินตามเขา เขาแค่เดินของเขาไปเรื่อยๆ ในจังหวะของตัวเอง โดยไม่ต้องเปรียบเทียบกับใคร หลายครั้งที่คนรอบข้างเร่งรีบ แข่งกันไปให้ไกลที่สุด ดังที่สุด เร็วที่สุด แต่เขากลับเลือกจะเดินช้า เพื่อเก็บรายละเอียดของชีวิตที่คนอื่นมองข้าม เขาอาจพลาดโอกาสที่รวดเร็ว แต่เขาได้เข้าใจสิ่งที่คนอื่นไม่มีเวลาแม้แต่จะรู้ตัวว่าเคยผ่านมา เขาเงียบ แต่เขารู้ว่าสิ่งไหนสำคัญ เขานิ่ง แต่เขาไม่ได้เฉื่อยชา ข้างในของเขากำลังประมวลผล เหมือนภูเขาน้ำแข็งที่ลึกและเยือกเย็น แต่ซ่อนพลังมหาศาลอยู่ใต้ผิวน้ำ เขาไม่ได้เป็นคนที่ทำให้ใครหลงไหลในวันแรก แต่เขาคือคนที่คุณจะยังนึกถึง แม้เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน เพราะเขาไม่ได้สร้างภาพ เขาสร้างความรู้สึกที่จริง และนั่นไม่ใช่สิ่งที่หาได้ง่าย เขาไม่พูดเพื่อให้คุณประทับใจ แต่พูดเมื่อเขามั่นใจว่า สิ่งนั้นจะมีความหมาย เขาเงียบ เพราะเขาไม่ต้องการเติมคำให้เต็ม แต่เขาอยากให้คุณรู้สึกเอง ผ่านช่องว่างระหว่างคำเหล่านั้น ในความนิ่งของเขา เต็มไปด้วยความอ่อนโยนที่ซ่อนอยู่ ในความเย็นชาที่คนเข้าใจผิด ซ่อนความห่วงใยที่ไม่ต้องการคำขอบคุณ เขาไม่ต้องการให้ใครเข้าใจเขาทั้งหมด เพราะเขารู้ว่า การถูกเข้าใจ ไม่จำเป็นต้องเกิดจากคำอธิบาย มันอาจเกิดจากแววตาเพียงแวบเดียว หรือการเงียบไปพร้อมกันโดยไม่รู้สึกอึดอัด เขาเคยถูกมองว่าไม่เข้าสังคม เพียงเพราะเขาไม่ชอบฝืนหัวเราะในวงสนทนา ที่ไม่ได้รู้สึกสนุกจากใจจริง เขาเคยถูกมองว่าเย็นชา เพียงเพราะเขาไม่รีบปลอบ ในเวลาที่ใครสักคนร้องไห้ แต่สิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ คือเขาฟังทุกประโยค และรู้สึกไปกับทุกความเจ็บปวด เพียงแค่เขาไม่แสดงออกแบบที่คนคาดหวัง เขาไม่ปลอบด้วยคำ แต่ปลอบด้วยการอยู่ตรงนั้นเงียบๆ โดยไม่ทิ้งไปไหน เขาไม่พูดให้กำลังใจพร่ำเพรื่อ แต่จะพูดเพียงครั้งเดียว และคำนั้นจะอยู่ในใจคุณไปอีกนาน เขาเป็นคนที่คุณอาจไม่รู้ว่ารักคุณ จนวันที่คุณรู้สึกแย่ที่สุดในชีวิต และเขาคือคนที่ยังยืนอยู่ตรงนั้น ไม่พูดอะไร แต่คุณรับรู้ได้ว่าเขาไม่จากไป เขาไม่ใช่คนที่เปิดเผยความรู้สึกง่ายๆ เพราะเขาเคยเปิดใจ แล้วถูกทำร้ายมาเงียบๆ เขาจึงเลือกเงียบ เพื่อปกป้องความเปราะบางในใจตัวเอง เขาไม่เร่งให้ใครเข้าใจเขา และไม่เร่งเข้าใจใครในทันที เขาให้เวลา เพราะเขารู้ว่า ความสัมพันธ์ที่ลึก ไม่ใช่สิ่งที่รีบสร้างได้ในวันเดียว เขาอาจไม่ใช่พระเอกในสายตาใคร แต่เขาคือคนที่อยู่เบื้องหลัง ในทุกความสำเร็จของคนที่เขารัก เขาไม่ต้องการอยู่แถวหน้า ไม่ต้องการคำสรรเสริญ เขาแค่ต้องการรู้ว่า สิ่งที่เขาทำมีความหมาย แม้ไม่มีใครเอ่ยถึง เขาไม่ใช่คนที่วิ่งเข้าหาแสงไฟ แต่เขาเป็นแสงเล็กๆที่คอยส่องให้คนอื่นเห็นทาง ในวันที่พวกเขาหลงทางในความมืด เขาไม่เคยอวดความดี แต่เขาทำมันซ้ำๆ แม้จะไม่มีใครเห็นก็ตาม เขาเข้าใจดีว่า คุณค่าที่แท้จริงไม่จำเป็นต้องถูกปรบมือให้เสมอ บางอย่างมีค่ามาก เพราะมันไม่ต้องการการยอมรับจากใครเลย เขาเคยเปิดใจเต็มร้อย แล้วถูกปิดประตูใส่หน้า แต่นั่นไม่ได้ทำให้เขาเลิกรู้สึก เขาแค่เรียนรู้ว่า ไม่ใช่ทุกคนควรได้รู้จักตัวตนของเขาทั้งหมด เขาจึงเลือกให้ทีละนิด เฉพาะกับคนที่เห็นค่าจริงๆ เขาไม่ได้เงียบเพื่อทำให้ใครสงสัย แต่เงียบเพราะเขาไม่ต้องการเร่งเร้าให้ใครเข้าใจ เขาเชื่อว่า ถ้าใครจะเข้าใจ ก็จะเข้าใจเขาในความเงียบเหล่านั้นเอง เขาอาจไม่ใช่คนที่คุณรู้จักง่าย แต่ถ้าคุณได้รู้จักเขาจริงๆ คุณจะรู้ว่า เขาซื่อสัตย์กับทุกความรู้สึกของตัวเอง แม้เขาจะไม่พูดมันออกมา เขาไม่ใช่คนที่ใส่หน้ากากเข้าสังคม เขาเป็นคนที่เลือกความจริงมากกว่าความปลอดภัยทางสังคม แม้ต้องอยู่เงียบๆคนเดียวก็ตาม เขายินดีจะเหงา มากกว่าจะต้องฝืนอยู่กับผู้คนที่ไม่ใช่ เขาไม่ได้เข้มแข็งไปเสียทุกอย่าง แต่เขาเรียนรู้ที่จะนิ่งในวันที่ไม่มีใครนิ่งได้ และนั่นทำให้เขาต่างออกไป เขาไม่ต้องการคำยืนยันจากใคร ว่าเขาดีพอ ว่าเขามีค่า เพราะเขาเรียนรู้จากความเงียบของตัวเอง ว่าเขาไม่จำเป็นต้องเป็นที่ยอมรับ เพื่อจะมีความสุข เขาเคยรอให้ใครบางคนเข้าใจ เคยพยายามอธิบายตัวเองอย่างเต็มที่ แต่เมื่อวันหนึ่งเขารู้ว่า ไม่มีใครเข้าใจได้เท่าตัวเขาเอง เขาก็หยุดอธิบาย และเริ่มยิ้มให้กับความเข้าใจนั้นเงียบๆ เขาไม่ได้หายไปจากผู้คน แต่เขาเลือกถอยออกมา เพื่อให้ใจได้ยินเสียงของตัวเองชัดขึ้น เขารู้ว่าโลกไม่ต้องการให้ทุกคนเหมือนกัน บางคนเกิดมาเพื่อเป็นผู้นำ แต่บางคนก็เกิดมาเพื่อเป็นแรงบันดาลใจเงียบๆ ที่ช่วยให้ผู้นำคนนั้นไม่หลงทาง เขาไม่เคยอิจฉาใครที่อยู่บนเวที ไม่เคยอยากแข่งเพื่อให้เป็นที่หนึ่ง เพราะเขารู้ว่า ความหมายของชีวิตไม่ได้อยู่ที่ใครยกย่องเราแค่ไหน แต่อยู่ที่เราสามารถยกย่องตัวเอง ในวันที่ไม่มีใครให้คุณค่า เขารู้ว่าโลกภายนอก เต็มไปด้วยการแข่งขันและเสียงดัง แต่ภายในใจ ยังคงเป็นที่ที่เขาเลือกจะอยู่นิ่งๆ เพื่อฟังจังหวะของตัวเอง เขาไม่ใช่คนที่จุดประกายได้ในพริบตา แต่เป็นไฟเล็กๆที่ไม่ดับ แม้ลมจะพัดแรงแค่ไหน และเขาไม่ได้ต้องการให้ใครยืนเคียงข้างตลอดเวลา เขาแค่ต้องการใครบางคน ที่เข้าใจความเงียบของเขา โดยไม่พยายามเปลี่ยนแปลงมัน เขาอาจดูเหมือนคนที่ไม่มีอะไรซับซ้อน แต่ถ้าคุณได้ใช้เวลากับเขานานพอ คุณจะรู้ว่า เขาเป็นเหมือนหนังสือที่เขียนด้วยหมึกใส ไม่ใช่ว่าไม่มีเนื้อหา แต่ต้องใช้ใจอ่านแทนสายตา เขาไม่ได้เล่าเรื่องของตัวเองให้ใครฟังบ่อยนัก เพราะเขารู้ว่า คนที่อยากฟังจริงๆ จะไม่รีบร้อนถาม แต่จะนั่งฟังอย่างเงียบๆ รอให้เขาเล่าเมื่อพร้อม เขาไม่รีบร้อนสร้างความประทับใจ แต่สร้างความรู้สึกที่ยากจะลืม เขาไม่ต้องการคำชมว่าเก่ง เพราะเขารู้ว่าความเก่งที่แท้จริง คือการรู้ว่าตอนไหนควรเงียบ และตอนไหนควรยอมรับว่าไม่รู้ เขาไม่ใช่คนที่เอาชนะใคร แต่เขาคือคนที่เอาชนะตัวเองในใจ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า โดยไม่เคยต้องบอกใคร เขายอมแพ้ในบางเรื่อง เพื่อรักษาสิ่งสำคัญที่คนอื่นมองไม่เห็น เขาไม่ต่อสู้เพื่อเอาชนะทุกอย่าง แต่ต่อสู้เพื่อไม่เปลี่ยนแปลงตัวเอง ให้กลายเป็นใครที่เขาไม่รู้จัก เขายืนอยู่เงียบๆ แม้จะมีเสียงมากมายรอบตัว ไม่ใช่เพราะเขาไม่รู้สึก แต่เพราะเขารู้ว่า บางสิ่งไม่จำเป็นต้องตอบโต้ แค่ยืนนิ่ง ก็เพียงพอแล้วที่จะรักษาความสงบไว้ในใจ เขาไม่ใช่คนที่ใครเข้าใจง่าย แต่เขาคือคนที่คุณจะเข้าใจลึกขึ้นเรื่อยๆ ในทุกครั้งที่ได้อยู่ใกล้ และเมื่อคุณเริ่มเข้าใจเขาทีละน้อย คุณจะรู้ว่า ความเงียบของเขา ไม่ใช่การปิดกั้น แต่มันคือคำตอบ ในรูปแบบที่ไม่ต้องเอ่ยคำใด เขาอาจไม่ใช่คนที่คุณจะสนใจในครั้งแรกที่เจอ เพราะเขาไม่พยายามทำให้ตัวเองโดดเด่น เขาไม่พูดเพื่อให้ใครประทับใจ ไม่สร้างภาพเพื่อให้คนยอมรับ แต่เขาใช้ความจริงใจเป็นเครื่องมือเดียว ในการเชื่อมโยงกับผู้คน เขาไม่ได้พูดคำหวาน แต่คำพูดของเขาไม่เคยโกหก เขาอาจไม่ได้อยู่ในทุกความสนุก แต่เขาอยู่ในทุกช่วงเวลาที่สำคัญ เขาไม่ส่งข้อความถี่ๆแต่ทุกข้อความที่เขาส่ง ล้วนมีน้ำหนักและมาจากความรู้สึกแท้จริง เขาไม่แสดงความคิดให้โลกรู้ทุกอย่าง เพราะเขารู้ว่า ความคิดบางเรื่อง มีค่ามากกว่าเมื่อมันถูกเก็บไว้เงียบๆ เขาไม่ได้ต้องการชนะการถกเถียง เพราะเขาเชื่อว่า ถ้าเราต้องใช้เสียงดังเพื่อชนะ นั่นไม่ใช่ชัยชนะที่แท้จริง เขาเลือกนิ่ง แม้จะถูกเข้าใจผิด เขายอมรับ แม้จะไม่ได้รับคำขอโทษ เขาปล่อยผ่าน แม้ลึกในใจจะยังจำทุกอย่างได้ดี ไม่ใช่เพราะเขาไม่รู้สึก แต่เพราะเขาให้คุณค่ากับสันติในใจ มากกว่าคำว่า ถูกต้อง ต่อหน้าผู้คน เขาเดินไปตามทางของตัวเอง โดยไม่ต้องอธิบายให้ใครฟังว่าทำไมถึงเลือกทางนั้น เพราะเขาไม่ได้ต้องการคำอนุญาตจากใคร เขาแค่ต้องการความซื่อสัตย์กับตัวเอง ความเงียบของเขาไม่เคยไร้ความหมาย แต่มันคือบทสนทนาในแบบที่ลึกกว่าเสียง เขาไม่เคยเร่งรีบที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรใคร เพราะเขาเข้าใจว่า บางสิ่งต้องใช้เวลา และบางคนต้องใช้ระยะทาง เขาเชื่อในการเติบโตที่เงียบๆ เหมือนเมล็ดพันธุ์ที่ฝังอยู่ใต้ดิน ไม่มีเสียง ไม่มีแสง แต่กำลังแตกยอดทีละน้อยด้วยพลังของตัวเอง เขาไม่ได้เปล่งประกายที่สุดในกลุ่มคน แต่เขามีแสงในตัวเอง ที่ค่อยๆสว่างขึ้น ในวันที่ทุกอย่างรอบตัวเริ่มมืดลง เขาไม่ใช่ที่พักของทุกคน แต่เขาเคยเป็นที่พึ่งให้ใครหลายคน โดยที่ไม่จำเป็นต้องรู้ตัวด้วยซ้ำ เขารับฟังแม้ในวันที่ตัวเองเหนื่อย เขาอยู่ข้างๆ แม้ไม่มีใครเรียกหา เขาไม่ทวงบุญคุณ ไม่พูดถึงสิ่งที่เคยทำให้ใคร เพราะเขาไม่ทำเพื่อให้ใครจำ แต่เขาทำเพราะมันคือสิ่งที่เขาเลือกจะเป็น เขาเข้าใจว่า บางความรักไม่จำเป็นต้องแสดงออก และบางความหวังดี ไม่จำเป็นต้องอธิบายให้เข้าใจ ความเงียบของเขาไม่ใช่กำแพง แต่มันคือพื้นที่ พื้นที่ที่เขาใช้ซ่อมแซมตัวเอง พื้นที่ที่เขาใช้เติบโต ในแบบที่ไม่มีใครเห็น เขาไม่เคยขอให้ใครอดทนกับเขา แต่เขาอดทนกับทุกสิ่ง เพื่อให้คนรอบข้างยังรู้สึกปลอดภัย เขาอาจไม่ใช่คนที่โลกพูดถึงบ่อยนัก แต่เขาคือคนที่สร้างผลกระทบเงียบๆ ให้ใครบางคนเปลี่ยนแปลงทั้งชีวิต โดยไม่รู้ตัว